สวัสดีครับ พี่น้องอยู่กับช่อง พ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับพระพี่พระน้องครับ มาอยู่ประเพณีบุญบั้งไฟครับ บ้านลานตาเมืองครับ ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านลานตาเมืองครับผม กำลัง ตั้งขบวนครับก่อนที่จะเดินขบวนครับเข้าไปยังวัดลานตาเมืองครับผม ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านลานตาเมืองครับ ตำบลบ้านใหม่ชัยมงคลครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม กำลังเตรียมที่เดินขบวนนะครับ กำลังจะเดินขบวนครับผม
นะครับอย่าเพิ่งไปเด้อนะรอกำหนึ่งนะครับเดี๋ยวรถขบวนท้ายท้าย
ประเพณีบุญบั้งไฟครับ นั่น รอกำหนึ่งโยก มาบ่ครบโยก
ครับเดี๋ยวถ้าผมว่าพร้อมหมดแล้วผมคงจะได้เดินทางนะรอแป๊บหนึ่งครับด้านหน้าพร้อม
ไปแล้วบั้งไฟไปแล้ว
เดี๋ยวให้เลขาเอนะครับโบกมือก็ถือว่าพร้อมนะครับอย่าเพิ่งไปใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวเพลง
ครับพี่น้องครับมาอยู่บ้านลานตะเมืองครับผม
จะยกผ่านเข้าเต็มที่เลยนะเอาเต็มที่เลยสไตล์สไตล์มาเดี๋ยวจะให้รถอบตปิดท้ายรายการให้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็
ขบวนแห่บุญบั้งไฟบ้านลานตะเมืองครับ
นะครับขอความกรุณานะครับประตูแรกห้ามเข้าครับกราบสวัสดีครับอู้หนอแขนงามแจ้งงามว่านักเรียนโอ้ยนักเรียนหลายแจ้งหลายว่านะถ้าจะซ้ำจ้านกับห้องนะครับ นะครับเดี๋ยวให้ประชาสัมพันธ์นะครับใจเย็นๆนะครับสำหรับ
เตรียมเดินขบวนครับบุญบั้งไฟครับ
เอาละปีนี้บอกอายไผ่ละ นะโอเคขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ
บ้านลานตะเมืองครับ
นะครับทุกท่านนะครับให้ความร่วมไม้ร่วมมือนะครับด้วยดีเสมอมานะถือว่าสุดยอดละเดี๋ยวให้เลขาเอจัดการส่วนหน้างานนะครับเราชูมือปุ๊บนะลุกขบวนแล้วก็เดินได้เลยนะครับปีนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับสุดยอดทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในนามคณะกรรมการตัวแทนหมู่บ้านนะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับรวมถึงนะครับผู้มีเกียรติเพราะว่าเป็นสมาชิกอบตนะครับที่อนุมัติงบประมาณนะครับรวมถึงท่านนายกประจวบคณะผู้บริหารนะครับที่จัดงานนี้ขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะได้พูดได้เต็มปากว่า
เตรียมเดินขบวนครับบุญบั้งไฟครับ บุญบั้งไฟครับบ้านลานตะเมืองครับ ตำบลบ้านไม้ชัยมงคลครับ
ลานตะเมืองหนองตะเพ็งกระพงสุดยอดนะปีนี้นะ
อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ
นะครับนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับแจกสปอนเซอร์แล้วนะอันนี้กระตัวไผ่ตัวมันละนะเขาก็บอกฮู้แล้วค่ะจะเมาบ่เมานะ
มนเซิร์นโฮเซลครับผมปีละเทือครับ
วันนี้นะครับฝากถึงน้องๆหนูๆนะครับการมีเรื่องนะครับในส่วนของวงดนตรีนะครับเราก็เป็นเจ้าภาพนะครับเราอย่าให้เสียชื่อเสียงนะครับบรรยากาศดีละนะวันนี้นะครับไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นนะฮ้อนบ่ฮ้อนละเต็มที่นะวันนี้เต็มที่นะกรรมการบุญบั้งไฟก็เต็มที่ละทุกอย่างพร้อมแล้วนะถ้าอาจารย์เอยกมือขึ้นเราก็จะกวนรีโมทใจเย็นๆแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งห้าวนะตอนนี้การห้าวนะสายๆมาก็ยังเงานะสักบ่ายสองบ่ายสามก็จะเริ่มเงาละ
บรรยากาศเข้มๆครับมื้อนี้ เตรียม
นะเพราะ
แห่ขบวนครับบุญบั้งไฟครับ
นะใครจะตกน้ำแบบคนแรกนะอุตส่าห์ลงทุนนะเอาแมคโครไปขุดไว้นะวันนี้ใครจะตกน้ำแบบคนแรกนะถ้าทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับลูกขบวนอบตพร้อมนะเดี๋ยวให้เลขาแมนพิษณุยกมือขึ้นนะครับเขาก็จะเปิด
เตรียม แห่ขบวนบุญบั้งไฟครับผม
ประตูแรกนะครับห้ามเข้านะครับเข้าประตูที่สองนะครับในส่วนของขอความร่วมไม้ร่วมมือนะครับเพื่อให้ลูกขบวนสวยงามไหนๆแล้วก็สวยงามมาละนะ นะครับทุกอย่างเป็นยังไงบ้างเช็คหน้าเช็คหลังลูกขบวนเป็นไงเดี๋ยวเราถามเลขาเองถ้าพร้อมแล้วนะครับ
เตรียมแห่ขบวนบุญบั้งไฟครับ
นะครับวันนี้เป็นอย่างให้กำลังใจกันไปนะครับปีนี้ถือว่าสุดยอดนะครับลานตาเมืองนะครับลูกขบวนพร้อมทุกอย่างนะครับใกล้จะพร้อมละเดี๋ยวจะกดรีโมทละนะ เต็มที่เลย นะครับวันนี้ห้ามหึงหวงนะครับใครเป็นผัวก็ห้ามหึงเมีย
นั่น
ใครเป็นเมียก็ห้ามหึงผัวนะเขาพูดกันไว้ก่อนนะเขาไปตีกันในงานที่อายเขานะตีกันหึงหวงนี่มาได้นะเสียชื่อเสียงหมดนะนะครับห้ามหลุดนมนะหลุดใจเออไม่ใช่ นะครับว่า ถ้าทุกอย่างพร้อมแล้ว3 2 1ไปบั้งไฟขึ้นครับ
ชบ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 
เราว่าน้องคิดอย่างไรเป็นไปได้ไหมให้มารักกัน
ประเพณีบุญบั้งไฟครับ ชบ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 
มาตาเรามาโยกกันรักกันดีอะ
หันหน้ามาพี่แดง
มาตาเรามาโยก รักกันดีอะ พี่เบาน้องสาวทูโกทูเลโอ เค ชาเดวลา วันนี้มือกีตาร์ ทรงจะมีห้าคน ขันย้อนแน่กว่าไปเนี่ยเอาพร้อมกันเอาเวทีมา เรายิงยาวยิงร้อยยาวด้วยกันยิงยาวนานๆมันยิงร้อยมาแจมแล้วมาจอยหัวใจกับฉันพี่น้องเยาให้พี่รักพี่ก็จะเยาพี่น้องรักเองไม่เจอ พี่ยิงยาวยิงร้อยยาวด้วยกันยิงยาวนานๆมันยิงร้อยมาแจมแล้วมาจอยได้เลยทุกวันที่เยารักใจสองเราให้เข้างานให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยอาลองร้องให้ฟังหน่อยเด้ออายิงยาวเย็น ละน้องเอาว่าให้พี่รักพี่ก็จะเอาพี่น้องรัก เอง เอาด้วยกันเอานานมาที่ลอยมาแทงแล้วมาจอยเลยทุกวันเยา ใจสองเราให้เข้ากันให้มันเป็นรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยพอนะพอนะ มาเรามาจบกันรักกันดีอะ พี่เอาน้องสาวดูโกดูโอเคมาเรามายกกันรักกันดีอะ พี่บอกน้องสาวดูโกดูโอ เค ผมขออนุญาตเอาแบบเวอร์ชันของนัทฟิวเจอร์แบนด์ในตรงนี้ครับผม เรามาอารมณ์เรามาอารมณ์ในตรงนี้ชาบอยขึ้นเครื่องกันหน่อยวะ เครื่องลงมาพันพาลมมา สองลมสาวตื่นจากลา พี่ชายท่านก็ทุกเตียงน้องสาวรักเมียพี่ดา
ขบวนแห่บั้งไฟครับบ้านลาดตะเมืองครับผมตำบลบ้านไม้ชัยมงคลครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับผม ขบวนแห่บุญบั้งไฟครับ บ้านลาดตะเมืองครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีมีความสุขครับผม